ฮักหอมเด้อลูกเด้อ พี่ป้าลุง ฮักหอม
ขวัญจะมาง่ายขึ้นลูก ลุงควายขวัญอยู่เด้อนางเด้อ เจ้าใหญ่เป็นผู้สาวเด้อ
ให้ได้ทั้งนี้
ให้เฮียนเป็นเจ้าเป็นนายเป็นนายครูให้เป็น
พาลูกให้อีกแล้วตุ้ยนะ อยู่ดีมีแฮงแล้วบัดนี้นะ
มันยืนนะนางเด้อ อ้าว มันยืน มันยืน อ้าว
ได้เบิดได้บ่ไข่
เบิดแล้ว
อ่านแม่น้องเชอด้วยจ้ะ
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ใส่บาดนี่ พี่น้อง มาฮอดเฮือนแล้วว่าสมอยสิมีบาดนี้พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดบาดนี้
เนาะ
จากที่ดีใจอยู่ดีๆ จนเสียใจก็ว่าได้บาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
มีใครต้อนรับ
อ้าย อีบาปลูกชายบ่าวจันเด้เนาะ มาโลดเย็นสมอยเย็นอ่อนซ้อน
มีผู้ฮักผู้หอมเลย
ตาย <laughs> โอ้ ขอน้ำใจเด้เนาะ ป้าลุงเอ้ย ลูกชายมาฮอดเฮือนโดด คิดว่าสิ บัดของเฮาโลด คือบ่คือของหมู่เนาะ บัดของหมู่โลด มื้อนั้นน่ะ ข้อยนึกภาพตามนะ ฝนตกลิ้นได้มื้อนั้นน่ะ ฝนตกลิ้นหมู่ เอาคันฮ่มคันจ้องมากางถ่าอยู่หน้าทางประตูเข้าบ้านผู้ใด ทางประตูฮั้วผู้ใด
สมรสมานอีหลี
มื้อนี้โดด สมรสมานโดดเฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย มาตัดภาพมามื้อนี้แดดก็ออก ทางก็แห้ง
ตามหมด
ซอยม้อยบาดนี้เฮ็ดได้ใดเฮา
เฮ็ดได้ใดบาด
ส่งคืนเพิ่นเท่านั้นแหละ บ่มีไผมาดีใจนำ
ดีใจคือ
ดีใจกับลูกกับเมียกับพ่อเนาะ อ้าย ตอนนี้ก็เป็นเวลาเลย จักโมงเหมือนกันพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี้ได้ยินแม่ตุ้ยว่าบ่ให้เลยเที่ยง ตอนนี้ก็เที่ยง 52 53 แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วยานแล้ว บ่ดีน้ำปลาน้ำก้อนนี่แหละ
กวาดซั่น กวาดขี้ฝุ่นขี้เฟือยออก ต้อนรับเองเฮานี่ได้ซะ เฮ็ดได้
เด้
เด้ กำลังน้อยใจอยู่นี่ กำลังสิน้ำตาเกิ้มหน่วยได้นี่น่ะ ป้าลุงเอ้ยเนาะ เอาทักทายสบายดีเด้อป้าลุง มาเรือนฮอดซานเด้อ กำลังสิไห้ได้นี่ น้ำตากำลังสิออกได้จุกเอ้ย ไห้แล้ว มีไผมาเบิ่งมาแยงเฮา
เขาได้ให้มันบืนเอาล่ามาอยู่ก็ได้ ยังบ่ทัน
คิดว่าโดดลงจากรถมา เฮ้ย ไปไสนี่ สมอยสมีอยู่อ่ะ ตกใจเบิดเลย
บ่มาแล้วของแน่ตัวเองว่าเนาะ กุญแจบ่ได้เอาไว้บ่เนาะ ว่าสิมา
บ่เอาไว้ก็ย่านว่าเข้าใจแบบนึกภาพตอนแรกนี่ โอ้ มาโบกหน้าฮ้านแน่ๆ เลยว่ะ
ขูดเบอร์ก่อน
ขูดเบิ่งดูหั่น เนาะ แม่มันไห้นำจักรถก็ได้ สิไห้นำเจ้าของ นำจักเจ้าของกับตาเปียกอยู่ผู้วิน อันนั้น จุก
ถือช่อดอกไม้ไปป้าอยากได้ก็บ่ให้
เออ
แม่นสิมาให้ป้าแล้วเพิ่นว่า
ไอ้น้องเชอเพิ่นก็ลงไปนำไอ้จัวเพิ่น เพราะว่าเพิ่นอยากลงไปอ้างเอื้อยเพิ่นน่ะ พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอื้อยใช่เอื้อยอยู่หน้าแม่ตู้อีกผู้
เออ ไปยังพุ่นนะ
จักได้พากันไปดินบ่
จังหวะ
เด้อ
บ่าวบุญกะถิ่มข่อยไว้ก็ได้อยู่ฮ้านรถผู้ไปเลย
ไปใช่นะ
จักไปเวียกต่อสิได้ บ่
ตามมันกันมาว่าซั่น
บอกว่าเอาบ่ได้เมือยินดีนำเด้อเพิ่นนะ อย่าแล้วที่โตได้แล้วว่ะ อาอินก็บ่ไปนำเช้านี้ก็เนี่ย
เออ เพิ่นไปบ่นะ
หายแล้ว บัดที่ป้าเนาะวินเนาะว่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณ
โอ้ย
บ่ได้บอกประตูมาบ่
ประตูน่ะ งัวกินข้าวยังมาบ่ได้ บ่ว่าง นี่ก็
ขาดกันเบิ่ง แย่งใส่แย่งขวากันแย่งอยู่ แย่งใส่แย่ง
ประตูแล้วว่ามาช่วงแลงแล้วว่า ป้า
แย่งใส่แย่งขวาแล้วก็ขูดขึ้นของพ่อน้องอันนั้นได้
ซองนะแม่ของคือลุงจง
ได้ลุงจงได้ถึงเลขสามตัวได้ โอ้ย บ่แลงเลยเนาะ
มาแลงกันแล้ววันศุกร์
ติหามอยู่
อันเด้ ป้าใหญ่ติบข้าวใหญ่ ป้าเตอร์ติบข้าวใหญ่มาละ
เลขที่ค่อยมักนั่นแหละ
โอ้ หวานเจี๊ยบเลยว่าจุก
เจี๊ยบแรง
ตายเขาผู้ชมเห็นได้ปะ
หวานเจี๊ยบ
ช่องแม่ปะ ตาได้ ตารักดี ตาดีบ่ได้ ตาบ่ดีบ่ได้
เห็นเลขเห็นเบอร์
เห็นแล้ว เอาเลย ป้าเตอร์ท่านได้จอดรถกันมาเห็นเลย
เห็นรถนะ เห็นรถใหม่นะ โอ้ย เขาเหี่ยมาทางบ่
โอ้ย พอได้ว่าเจ้าข้าวเย็นได้นะ
เย็นแล้ว
ป้าเตอร์กับพายติบข้าวใหญ่มาหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เอ้า อย่าว่าออกรถใหม่รถหยังทั้งที
อ๋อ บ่อยู่ได้ยินเว้านำป้ากินนี่ อ้าว เด้อว่ะ
ออกรถบ่ได้ติ
เขาสิให้ได้ว่ะ
โอ้ย สบายดี
มาเด้อ บ่มีไผละ
นี่อ่ะ
เอ้า หนูมีไผต้อนรับนี่แล้ว ให้ทั้งคนทั้งรถ นึกว่าสิแม่นว่ะ
ว่าของแม่ว่ากำลังสิเข้ามาบ้านว่ากำลังเตรียมแล้วเนาะ ขึ้นมากัน
มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้ว
แล้วเอาบุญก็ไปเลย อินยังบ่ขึ้นมา เดี๋ยวที่แหละ นั่งเย็นๆ ถ่าให้เพิ่นขึ้นมานี่แหละ ยังบ่ได้เซ็ตได้หม่องนี่นะ
หลานอยู่พุ่นเบิดเลย
ไปซั่น อันนั้นเลยแหละ พ่อเอาขึ้นมาพี่เด้อ นี่กำลังสิฮ้องสิไห้พี่น้องเอ้ย เอา เกือบแม่นน้ำตาย้อย บ่เห็นหมู่มา บ่าวจันเพิ่นลงไปเอาแม่ตุ้ยอยู่ไฮ่อยู่นาพุ่นแหละเนาะ โดย สบายดี เอาให้แม่ตู้แน่ แม่ตู้เราสิใส่น้ำขี้หมิ่น เอาคือปูยาวโลด อันนี้พ่อ ปูยาวก่อน เอ้ยจ้อย เอ้ยจ้อย ปูยาว
เจ้า มื้อใดเจ้าสิไปเอาอะ
ให้เพิ่นจับแน่ ให้ว่าเพิ่นมาติดเฮานั่นน่ะ นี่
มีโตแล้วไปติดหมู่ซุมื้อนี่น่ะจุ๊บ
อุ้ยนะ
เพื่อนไงวินยังติดหมู่
เนาะ
ไปแล้ว เพื่อน โอ้ย สาธุเนอะ
เออ เว้า เขาให้แล้ว
ให้แหละ
ให้แล้วบ่มา ไปที่หมู่โลด
โอ้ย อยากไปตายจนไห้เนาะวิน เฮาจนไห้เชียงวิน
หมู่โลด ไปนำเพิ่น
เฮาก็จนไห้
ไห้ได้พี่น้องเอ้ย มาโดบ่เห็นไผโดเห็น เห็นบ่เอ้ย ลุงจันก็เปิดห้านออกมาโด โอ้ ไห้แล้วบัดนี้ว่ะ อุ้ย ไผดีใด
โอ้โห บอกอีกดิ
บ่บอกหยังก็แต่ทางเข้าบ้าน ฮอดกลางบ้านน่ะเด้อ
เอาก็คือจะส่งบอกว่าฮอดเฮือนเลยเด้อ
คนเบิดกูคนข่อยส่ง
คือว่าฮอดเฮือนเลยเด้อ
บ่ได้ วินป้าให้ ป้างอกแล้ว ป้างอนแล้ว
เนาะ ป้าก็งอกคือกัน
ป้าใส่เจียแล้วติ
ป้าใส่เจียแล้ว ใส่เจียแห้งแล้ว เออ หาเพิ่นหาใบค้ำใบคูณมา ไปบัดนี้
ใบคูณม่วนบ่เอาว่าเพิ่นน้ำเงิน
เนาะ
ชาวคำมา
เอามา ชาวเงินชาวคำมา
ที่เผาแบบอยากเห็นบ่
เอ้า ที่เขาน่ะ เด้อ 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 ที่เขามากันนะ มอเตอร์แบกมากินนี่ มาไกลยัง เออ เฮียจ้า เฮียซ้ายมาแล้ววะ
เอาลงคู่นี้แล้วสิ
เอาทิปหน่อยบ่ อยากใส่ดิ
เพราะปั้นข้าวใส่
คือใบเหยียดได้บ่
เอาใบเอาง่าคูณมาใส่บ่ อย่างง่าเนี่ยมัดใส่กับมัน ได้ใส่ได้เลยค่ะ ข้างในนี่นะ เออ ไว้กิน คูณมาคูณ ใส่ได้ไหม
ใส่แล้ว เออ ใส่เลย
น้ำหอมมีบ่ที่แท้น้ำมีใส่ได้ที่ยาได้ที่
ใส่น้ำหอมบ่
ยันว่าได้อยู่
หาใหม่
เออ นี่นะ นี่ เออ
น้ำหอมมานี่ก็กุ้มๆ เลยเนาะ
ตั้งแต่ดีจะน้ำ
แต่กระชวดมาแล้ว คือบ่เห็น
น้ำหอม
อ่ะ พออ่ะ อ๋อ
รุ่นปุ๊บแล้ว
รุ่นแบบสุนเลยนะ
ไป
ไปจ้ะ
มาเด้อ มาเด้อ เด้อ
ลูก ลูกแม่ลูก อ้าว
มาทางพี่
อ่ะ พ่อจับเลยนะ มา
เด้อ ขันมาลาฮ้องใส่ฮับฮ้องเจ้าเด้อ บ่ให้เจ้าบ่ให้มองได้ บ่ให้อึดบ่ให้อยาก มาได้ก็ดี มาเฮือนฮอดชาน มีแฮงหน่อยไผมาเฮือนได้
คูณ
มาหาเงินหาคำได้บ่เนาะ
เจ้าหมั่น
ไป ไปดูจับ
เด่นหาปีน้องฟ้าได้หาเงินหาคำเด้อ เจ้าหมั่นเจ้ายืนแหละมื้อนี้มา
หาพ่อหา
แพ้เจ้าแพ้จอมไปทางใดก็ตลอดปลอดภัยแล้วมื้อนี้ ฮับฮ้องเอาเลย ไปลูกไปเรียน มาฮับมาฮ้องเอาเลย ขันห้า ขันผ้าห่ม ผ้าถุง ผ้าเสื้อ
มาคูณ มาคูณเนี่ย มาฮับมาฮ้องเอาเลย อยู่ดีมีแฮงบัดนี้ มาค้ำมาคูณ ได้ เขาจะคูณ เขาก็คูณก่อน
อันนี้ได้จังคุกตัวนี้เนาะ
ทางย่อขึ้นมันเท้าไป ทางย่อแล้วก็ไปหอบเด้อ หอบเด้อ หอบเอาคิดคิดเพิ่นนะ เออ ตั้งแต่ลำเอ้ย ได้รถมาแล้ว มาค้ำมาคูณ มาค้ำมาคูณ
ขึ้นไปนั่งที่บ้าน
พาแม่ตุ้ยไปเที่ยวอยู่อันเมืองไทยเด้อ
เออ นี่แหละ เพิ่นสิพาไปเที่ยวไทยได้ตุ้ยเอ้ยนะ
เออ
ไปเป็นสาวไทยอยู่พุ้นแหละ
ไปแล้วบัดนี้นะ
ไปแล้ว ไป ไปฝั่งไทยพุ้นแล้ว
ว่าลูกเคย
เบิดก็แต่ชื่อรถผู้ที่สิไปเที่ยวบัดนี้ เออ ใช่ มาเบิ่งมาป้ามา
จักเราให้หยัง
เรื่องกับมีถึงนี่ สองข้างเลยก็ไม่มอง แง่
เจ้าไปได้สองคนเพิ่น
ไป
คนละข้างดิ
จวดเลยสองสาว
จวดแล้วเพิ่น เฮ็ดบาดนี้
ไปเลย
เด้อบาดนี้เฮ็ด แกงกระด้างไปทางนั้น
เออ ตู้เจ้ามัน ตู้สิพาซิ่ง
เอาอันนี้กระโตกไปมา
กระโตก กระโตก
กระโตกคัน
ขับขี่ปลอดภัยเด้ ตู้บาดนี้เนาะ
ใส่ลงนะ มีขนเงินขนทองแล้วบาดนี้
เงินขนทองมาได้ติ
ไหนอะเฮ้ย
เอาหัวตันโต๊ะว่ะ
เห็น
<laughs>
หาเงินบาทเด้อ แบ่งข้าวแบ่งข้าวไทยเจ้าเด้อ ใช้เงินสาธุ บ่ให้ใช้ ใช้แนวดีๆ มาค้ำมาคูณ รถคันรถนั้นบ่
ตกลงน้ำสมมุติกะเทให้คือมาหาเจ้าคือเก่าเด้อ เงินคำนั่นเด้อ คือน้ำคือในเด้อ ตลอดปลอดภัย แม่นี่แหละมาฮับมาฮ้องเอาแหละ แม่เนี่ยเป็นบ่าวคูณนางคูณแหละ มาค้ำมาคูณเด้อ บัดนี้เด้อ ให้มั่นยืน มั่นยืนเด้อ
เอานี่อีกบาทนี่ 3 บาทนี่
กดลง กดลง ขอบคุณ ขอบคุณ มื้อนี้นำเด้อ ไปเลยด้วย ปั๊บมาคลิปเลย ไปเลย
ไป เอาละลงนะแม่เนาะ เอาละลง ก็ยากกว่าเพลงติ
ค่าดินแห่เนาะ
ค่าดินแห่เด้ เพิ่นทันได้เฮ็ดแล้ว
แห่อีกเด้อ
เฮ็ดที่ได้ค่ะ เฮ็ดที่นั่น เราว่าคานมันยันไปเด้อ
ล่มแล้วไปแฮงนะติ
ไป
ปะตั้งหัวตั้งหยังเพิ่นแน่
ซาได้น้ำ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งเบอร์เพิ่นบอกเด้อ
เออ นะเลขรถเฮ้ย เลขหยังมื้อนี้ทางในคือของข่อยนะ เลขจักรเราไปถามแล้วว่ามื้อนี้ป้า
เลขกบ เลขจักร เลขหยัง เลขหยัง เลขหยัง
เลขกบน้องเชอว่าเลขกบ
เลขกบมันลูกหลาน เลขหยังเด้ เลขหยัง เฮ้ย เอียนนะเฮ้ย เอียน
เว้าไปแล้ว น้องวินว่าเอียน น้องลินว่ากบ บาดนี้จักสิไปทางไหน
ยังลูกหลาน
เลขลาว มันชุก
บ่เอง
เอียนนะ
เออ บ่เอง
เมื่อจะมาเสียป่ะ มาเสีย
มีอีกบ่
เก้าเก้า
เห็นแม่
เดี๋ยวได้ไปคูณหน่อย ไว้เบิ่ง เอาคูณก่อน
แล้วแต่เนาะ
ลุงจัดการมาเลย
ไม่
มานั่งอยู่ทางหน้าบ่พอ
เออ ก็นั่งผูกแขนอยู่ข้างหน้าพุ้นแล้วเฮ้ย ไง
รถข้างล่างนี่แหละเนาะ
เออ นั่งอยู่รถอยู่ล่างอยู่แล้ว
งามยามดีเนาะ
งามยามดีแล้ว
บัดสิมาซิกใหม่
มือลงมือเรียน มือขึ้นมือกู เบิ่งโทเบิ่งเท พาไปเด้อ พาไปนะ ไทยเด้อนี่
อยากไปแต่ไทย ไปแต่ไทยได้พี่ตุ้ยนี่
อีเหี้ยอีก็คิดถึงเอาแล้วก็โอ้ย
อาหารนี่ก็ได้เนาะ
อาหารก็ได้ จะไปกินกับมันเปล่าอาหารเนาะ สบายดี
ขึ้นมาฮับขวัญ ฮับอัน
ขวัญรถใหม่
รถใหม่ รถใหม่ ไปตู้แม่เพิ่นเนาะ มื้องามยามดี มื้อ 10 ค่ำ
10 ค่ำ
เดือน 11
โดย 11 ค่ำ มื้อ 10 ค่ำ เดือน 11
เดือน 11
ปลอดภัย
เดินทางปลอดภัย คนอยู่คนกินอามาไปโลดแล้ว
ของอยู่ของกินนะ
ของกิน
มานั่งกินอยู่นี่โลดบ่
กินอยู่นี่แหละ
เอ้า
มากินอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวมา
กินได้ไหม จับบ่ เอาบ่ เอานั่นมาก็ได้ โฟม น้ำโฟมใน
มากินมาหยังอยู่นี่แล้วว่า
มาเบิดเอา
ซื้อปิ้งไก่
เงินคำไหลมาคือน้ำคือน้ำในกัน
สาธุเนาะ
ลูกกินลูกใช้
โจ๊กของเฮากะว่าสิเฮ็ด
ใช้ผูกแขนให้ตุ้ยให้หยังนำเด้อพ่อเด้อ
มีหมากนาว มีปลาอยู่
มีอยู่ ปลาปอกไว้เรียบร้อยเด้ ต้มไว้เด้
โอ้ เฮ้อ
ให้เพิ่นผูกเขาก่อนเนาะ
กระโตกอันอยู่นี่บ่มีบ่ อยู่หม่องนี้ได้ คันบ่มีก็อยู่ครัว อยู่ในตลาดตัวนั่นแหละ เปิดเข้าไป เออ
โอ้ย อยากน้อยอยากหนุ่มอยากหันอยากแฮงเด้
ลูกพาไปเที่ยว
เนาะ เอา เดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดเอกสารเพิ่นเรียบร้อยเด้อ แล้วเดี๋ยวสิพาไปเที่ยวสองสาว ขอให้แข็งแฮงเด้อบัดนี้ จะได้พาไปเที่ยว
เพิ่นว่า อยากหันอยู่ หันส่ำนี้แหละ
หันส่ำนี้แล้ว ตามอายุอานามเฮาแหละ สิให้หันปึ้งๆ คืออายุ 30 ก็บ่ได้แหละวะ
เกี่ยวข้าวกะ แต่หันกับเพิ่นบ่ให้เกี่ยว เพิ่นให้สนุกเนาะ
เออ เพิ่นให้สนุกจุกคะ
ลูกเต้าให้สนุก
มีแต่เฮ็ดอันร่างกายให้มันแข็งแฮงเท่านั้นบาดนี้นะ แต่นี่ต่อไปนะ
มาเที่ยวหญ้าสองท่าเว้ากันจน
เออ
เที่ยวหญ้าอันท่าเพิ่น
กิ้งลงหนองแพงเด้อเนาะ ระวังได้
เออ เอา
เออ เอา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตกกระตากระเจ็บกระไข้กระหวัดกระไอกระตา มานี่ มานี่เด้อ จานนี้อ่ะ ฮ้ายกว่านี้ ฮ้ายกว่านี้ ดีกว่าเก่ากว่าเก่ากันมาเด้อ จานเด้อ แม่นี่แหละผูกเป็นเอาแล้ว ไล่รถใหม่แล้วกะ ให้ชื่นให้สันได้ บ่ให้เศร้า บ่ให้หมอง บ่ให้ลา บ่ให้ลงได้ลูกเอ้ย ให้คิดเงินให้เต็มกำ คิดคำให้เต็มกอบเด้อ แล่นรถคันนี้นะ ไปทางใดให้ข้าเจ้าตลอดปลอดภัย แล่นหาเงินหาคำ บ่ให้แล่นหัวเจ็บหัวไข้ได้ รถคันนี้นะ แล่นนั่นได้ ให้มีผู้ฮักผู้หอมเจ้าเด้อ ไปทางใดก็ดี มีผู้นับหน้าถือตา อามันยืน มันยืนนะ
นั่งลูก นั่งลูก
นั่งลง นั่งลง
ฝันมาเด้อ
เอาน้ำปลาลูก เอา
แม่นี่แล้วมาสู่กันฮักฮักกันเอาแล้วบัดนี้นะ เอารถเอารางมื้อสันวันดี
เออ ให้ตุ้ยผูกแขนให้นะ
แล้วบัดนี้นะ ตู้บกตกบ่ลงแล้วบัดนี้นะ เงินให้ร่ำให้รวย ไปทางใดก็ให้รุ่งให้เรียน มีผู้ฮักผู้หอมเด้อลูกเด้อ พี่ป้าลุงฮักหอม
ใช่ ขวัญจะมาง่ายขึ้นลูก ลูกควายขวัญอยู่เด้อนางเด้อ เจ้าใหญ่เป็นผู้สาวเด้อ
ให้แต่ทั้งนี้
ให้เรียนเป็นเจ้าเป็นนายเป็นนายครูให้เป็น
พาลูกให้อีกแล้วตุ้ยนะ อยู่ดีมีแฮงแล้วบัดนี้นะ
มันยืน มันยืนนะ เอาเด้อ เอา มันยืน มันยืน เอา
ได้เบิดเด้อพ่อไข่
เบิดแล้ว
อ่านแม่น้องเชอด้วยค่ะ
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
ผูกไปชื่อ
เออ เออ อ่ะ เจ้าผูก ผูก อ่ะ ผูก ทำนางๆ เด้อ แม่จะมาผูกแขนได้ไหมล่ะ
มา มา
ตุ้ยผูกแขนให้ก่อนซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่ถ้าเข้าผ้าป่าหำห้อง เอา ยามมา
กิน กินบัดนี้ จะได้สนุกชุกขะอยู่นี่เด้อ กิน กิน บ่ให้โศกบ่ให้เศร้าเด้อบัดนี้เด้อ มีแต่ม่วนซื่นเด้อบัดนี้
คือว่าไปเอาผ้าแขนได้
บ่มีแล้วก็อย่า
อยู่นำถุงขาวหมากแม่หมอจันทร์อยู่ใน
เออ
เสี่ยวเขนนะ
ไปกัน น้องตัวใด น้องตัวใด น้องวินละ โอ้ น้องวินว่าหมากเกี้ยง จักน้องบอย น้อง
กิน กิน กินนี่น่ะ ได้ไก่
เพิ่นป้อนหมากเกี้ยงน้อง
หมากเกี้ยง
เกี้ยง น้องลูกป้อนหมากเกี้ยง
กำลังจะเศร้าอยู่กะชัดเมื่อย
วินน่ะตั้งพนิดวินนี่นะ
หายโศกเลยเท่านี้ก็ได้
มีผ้าแขนเด้อ
น้องบ่ตั้งใจเด้อ
ผูกกันเอาฮับของแม่ก่อน
ทางป้าทางหยังเพิ่นก็บ่ได้มีได้เลยเฮ้ย
ยังได้บ่ได้เอามาเนาะ
บ่แล้วว่าเพิ่นว่าผูกแขนป้าปื้อแล้ว
บ่ได้มีเชือกผูกแขน อย่างนี้นะ เป็นเชือกผูกแขนให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย
สุขภาพแข็งแรง เอาให้ร่ำให้รวย อยู่ดีมีแฮง มันบ่แม่อันน้ำตาออกอะ แม่จะอื้น
ดีใจ
ดีใจ บ่ได้แม่นว่าเครียดหยังดอก ดีใจ อื้นหัวใจ เป็นหยัง
กินข้าวกินน้ำ
นะคะ มากิน
เกี้ยงวะ
กินอยู่นี่ได้บ่
เอ้า เพิ่นว่านั่งกินอยู่นี่เลย
เอา กิน กินนะ กิน กิน กิน
เอา ให้นะบ่าวกระโทนน่ะ
กิน กินจ้า ปลาดุงมาเด้อเนาะ แจ่วแน่ อ้ายเอ้ย มาเด้อ
จานหนึ่ง มาใส่มานั่งเยี่ยมกันก็ได้มา
ลูกหลานเพิ่นทั้งนั้น
ใส่ว่าสิปอกไม้ก็บ่ปอกเลย
พูดน้ำมาอีกอยู่
มากินข้าวกันนี่ปลาดุงเอ้ย เอาพาเตอร์ปอกบ่ กินบ่ กินบ่เจ้า ปอกหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ กินข้าวอยู่นี่เลย มา มาปลาดุงกินข้าวนำกัน เอา ที่นี่ก็น้ำตาไหลตาไหลพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่ตู้ แม่ตุ้ยเพิ่นให้นำลูก พ่อยนำลูกเพิ่น
ครับ อันว่าหน่อไม้ไล่
หน่อไม้
หน่อไม้กับอันว่าปิ้งไก่
ไม้บอกไม่เบิด กินห้าง กินไม่เบิด
ฮะ ลิงลูกกระโปง
เปิดแม่เชอลินแน่ว่าอยากกินไก่ เอ้ยวิวกินบ่ลูก
คนเสี่ยวบอกแน่ บอกป้าลุงแน่
ตุ้ยกินไก่ได้
คนไหนนี่ เบิ่งคักมีตาอยู่บ่สิดอก
ฮะ บ่ได้กินไก่คือกินซะ
ตาบอดอี
เจ็บแล้ว เจ็บขาเจ็บแข้ง
น้ำข้าวปุ้นมื้อนั้นก็ไปกินไก่
ได้บ่ได้เป็นหยังบ่
สงสัยเรามีลูกเป็นลิง เราก็เลยเข้าใจว่า
อันว่าเจ้เพิ่นว่าแม่ตุ้ยว่า
กินหากได้เป็นหยังบ่วะ
เจ็บนั่นอดเอาเด้อเพิ่นว่าก็กินมื้อนั้นล่ะ
ได้เจ็บบ่ เจ็บบ่มื้อนั้นน่ะ โอ้ย กินได้ใช่มื้อนี้ ผ่านเลย คิดไปเองซื่อๆ นี่
บ่ได้กินตลอด ลองเบิ่ง บ่ได้ซื้อแนวอันอื่นมาเลย ซื้อแต่ไก่อย่างเดียว
มา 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 จ้าพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อ
มีอยู่
ฮะ จัดไปซะ มาแลงปะเตอร์ จักแล้ว มันยังกะยาซื้อตัวนั้นแล้ว
ตามเพลงแล้วเนี่ย
ซื้อเก่ายังบ่ใช้หนี้เขาอยู่
<laughs> ปะเตอร์ว่างวดเก่ายังบ่ได้ใช้หนี้อยู่ งวดใหม่งวดใหม่สิมาแหละ เออ หายได้เนาะ
ตุ้ยว่า
ตาลักเห็นนะ เห็นแล้วบ่ต้องเว้าเรื่อย คือลุงจงมื้อนั้นเราเห็นเราเงียบ เราไปซื้อถืกสามโตเลย
ข่อยบ่เห็นเลยมื้อนี้น่ะ
มีข้าวก่ำนะบ้านหนึ่งบ่ อยู่ไสบ่
เหมาอ่ะ
ข้าวก่ำเหมานั่นแหละ
เบิ่งง่ายเบิ่งเอา ไผเห็นก็เอา เงียบ
มันอยู่บ่อนใด เรายังบ่จักอยู่บ่อนเลขนะ
ต้องหาไปได้แต่ไปเห็น
เนาะ หมู่ก็ส่องเห็นเฮ้ยบ่
จะขึ้นมุมมันเมื่อจัก 11 คือเก่าอีกเด้
เออ
นั่งด้วยอยู่น่ะ
11
เออ
มาโตฮอดนั่นมันเลย
11 เลย เลข 11
บ่เห็นเลขติ
บ่เห็นเลขเห็นโตเลย
เออ นอนอยู่ติ แม่นแล้วซะ
เลขหนึ่งสองตัวลุงจงเฮ็ด
เอาถืกสามโตแล้วนะฮะ ตา เลขหยังตาบอกดู รถอาจารย์เลขหยัง เลขหยัง
เลขหยังคะ เลขหยัง
บอกตู้แน่ ตู้เราเบิ่งบ่เห็นเลข เออ เอากบได้เว้ยน่ะ นำสองโต เราจะเอาไปปล่อยอยู่เช้านี่ ได้กบนี่เห็นนำนี่แล้ว กบสองโตเต้นอยู่ ขังไว้ เดี๋ยวไปปล่อยหนอง บ่ได้นั่นได้พี่น้อง แม่เชื่อก็บ่ได้กินเนาะ บ่ได้กินกบ บ่ได้เฮ็ดหยังเพิ่นดอก มีแต่ไปปล่อยหั่นแหละ พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาหลายอยู่ เพิ่นให้โชคเด้อนั่นว่ะ มีแต่ไปปล่อยหั่นแหละ
บ่ได้เห็นบ่
เห็นอยู่อันนี้บ่
เออ
คือกันเนี่ย คนขีดอันเดียวกันนะ
บ่ มันขึ้น
กันยังบ่ได้เห็นเลยเฮ้ยนะ
เอ้า เด็กนี่นะ
มา มา มา
แล้วมันเป็นเลขหนึ่งสองตัว
ได้ถามแล้วว่าเลขจักรน่ะ
เลขจักรถามแล้ว
100
จัดตะเบิ้ล
โอเค รู้เรื่อง
ทำเอาหกตัวกับ 004100
ถ้าของข่อยมันแล้วบ่ได้ออกเลย อ้าย แล้วถือว่าเลขนั่น เลขรถเจ้า
ให้แม่อู้มึงดู
แงะบาดนี้
แงะเลย ลมพัดมา
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
ให้รถเพิ่นกินข้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยน่
ะ ส่องแล้วส่องอีก
ใครก็มันตัวหลายเด้
เออ จักหน่อยติ
แม่บ่จุกนะ เราเคยถืกเลข
เออ แต่ถามแม่หมอโต้ก็บ่ได้ วานนี้เราว่าถืกสามโตบ่ตุ้ยได้ว่า
เออ วานนี้ก็ถืก บ่แม่นถืกสามโต ถืกสองโตแต่ 50,000
เออ โอ้ เนาะ ถืกมาดีๆ เพิ่น โอ้ ไปๆ ซะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อ เฮือนฮอดซานแล้วก็อยู่ดีมีแฮงค้ำคูณบาดนี้เนาะ พาให้แม่ตุ้ยกินข้าวกินน้ำฮ่วมพากันก่อน อยู่ดีมีแฮงบาดนี้เนาะ ร่ำรวย ซ่อยหาซ่อยสร้างกันบาดนี้ โดย
มีแต่เรื่องนะ
ไปๆ ซั่นสิลำลาพี่น้องส่ำนี้ก่อน ขอบอกขอบใจ ขอบคุณขอบคุณป้าลุงเบิดสุผู้สุคนเนาะ เป็นกำลังใจให้จนมาฮอดมื้อนี้
โอ้ย ขอบใจหลายเด้อ
โดย โดย
ไก่แก่แต่หน่อไม้ไล่
แก่แต่หน่อไม้ไล่ติ ค้ำคูณแล้วน่ะหน่อไม้ไล่ ให้แก่หยังตู้บอกนะแม่ เพิ่นสิไปรอบหน้านี่ ให้แก่หยังบอกแม่ เออ จักหน่อย
ปิ้งหนู
เออ
หนูย่านเบื่อ
ย่านเบื่อบ่ตู้
เพิ่นกินเพิ่นบ่เคยเบื่อบัดนี้เนาะ
อันผู้สิเอามาบ่กินหนู
ผู้สิอัน
ถ้าเฮากินแต่เก่าเบื่อได้หนู
เบื่อได้กับหนูใส่นั่นน่
ะ ใส่ยาใส่หยังติ โดย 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 ไปๆ ซะพี่น้องเอ้ยเนาะ ลำลาส่ำนี้ก่อน ไว้พ้อกันคลิปหน้า โดย ไปๆ
เฮ็ดบดอ่อน เฮ็ดบดกระแดงเด้อ ขึ้นมานี่